เอาพี่ต๊อดขา
ครับ
พี่พี่ต๊อดขา
ครับว่าไงหนู
ครับเอออันนี้ตอนนี้หยินอยู่หน้าสภาพอดีอะค่ะพี่ต๊อดให้หนูจองคิวไว้เลยไหมคะ
เออน้องน้องหยินโทรหาน้องนโมได้ไหม
ให้โทรหาเออพี่นโมใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับ อะไรของมันวะไอ้เหี้ยใครแม่งโทรมาวะมีแต่วันหนึ่งมีแต่เบอร์เลื้อนโทรมา จะเอาเบอร์กูมาจากไหนก็ไม่รู้
ใจเย็นพี่ผมเบอร์พี่มันจำไม่ขนาดนั้นเนี่ย
มันจะมาจากทางไหนอะน้อง
เบอร์พี่มันหนึ่งห้าศูนย์อะ
ไม่มึงเข้าเมืองเมืองเมืองมามึงจะโทรมาในหนึ่งห้าศูนย์เลยเหรอ
ผมก็ไม่รู้เขาติดต่อเช่ารถเปล่าพี่เป็นพ่อค้ารายใหญ่
พี่ต้าเขาคิดถึงเองอะน้องเริ่ม
นั่งรถเอ้ยอะไรพี่ต๊อด
โหลครับครับ
อ่าพี่ต๊อดวันนี้ เอส เอ็ม ดี ว่างไหมครับหลัง airdrop สามทุ่ม
ทำไมล่ะครับทำไมครับ
ทิปเปเนตจะชวนซ้อมมาครับ
โอ้วันวันนี้พี่มีมีซ้อมกับ เค โอ ดี อะพรุ่งนี้ได้ไหม พรุ่งนี้ได้ไหมน้อง
ไม่กล้าซ้อมเหรอไม่กล้าซ้อมกลัวเหรอ
ฮัลโหลได้ยินไหม
กลัวเหรอ
ได้ยิน
เออถ้าเป็นพรุ่งนี้น่าจะว่าง
กลัวเหรอ
วันนี้มีกับ เค โอ ดี
กลัวนี่หว่า
ยังไงบอกพี่เด้อ
ครับ
กลัวนี่หว่ากลัวเกินเฮีย
ไม่กลัวหรอกชนะแก๊งนายในหัวร้อนปัดเลยอะ
ตอนไหนอะนาย
ไปซ้อมมาชนะแก๊งนาย
พี่ต้าเดี๋ยวพี่
พี่ต้าครับแก๊งไอ้เปียกโดนซ้อมโดน
ใช่หรอ
โดนใครครับโดนใครอะ
ก็รู้กันอยู่นี่ครับ
พี่พี่ต้าคุยเรื่อง story หน่อยได้ไหมครับอยากตีเลยอะ
มาวะมาวะมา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 
มาดิตีได้ป่ะ
เอาดิ โทรหายังน้องนโมโทรหายัง
ค่ะพี่ต๊อดเออเขาแวะโรงพยาบาลอยู่ค่ะพี่ต๊อด
อืมๆให้น้องนโมคุยก็ได้ครับเพราะพี่ไม่มีเสื้อแก๊งไม่มีอะไร
อ๋อโอเคค่ะพี่ต๊อด
ได้ครับ
พี่ต๊อดมาทำอะไรเหรอคะ
มันจะมาอะไร
สาวบอกดิหาสาว
มาหาสาวเหรอ
พี่พี่เปียกเขาจะมาเอาพี่ใหญ่มาเคลียร์กับผมเนี่ยชื่อพี่ต้าอะไรสักอย่างเนี่ย
พี่ต๊อดอะไรของพี่เนี่ย พี่
ไม่
ผมไม่คุยกับพี่นะ
อ้าวก็เองบอกอะเองจะเอาต้าไหนมาก็มันมีพี่ต้าเดียว
พี่ต้า
มันบอกว่าโซนกรุงเทพมันคุมอะมีอะไรบอกผมได้
ผมไม่ได้บอกเลยผมไม่ได้พูดเลยนะพี่
ดวนพูดกับผมดิพี่
เราจะมากรุงเทพเหรอ
ผมเหรอ
ไม่พี่ต้าเขาจะไปงาน
ใช่ใช่ใช่
บวชพี่เลิฟไอ้น้องเลิฟเขา
อ๋อเคนจิเหรอ
อ่าใช่ครับใช่
แต่พัทยาเขาไม่เคยมานะถ้าไม่ใช่วันสำคัญนะถ้าไม่ถ้าไม่มีงานตี้เขาไม่มานะคนเนี้ย
อะไรเปียกงานตี้อะไรไม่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 เกี่ยวเลย
อ๋อโอเคพี่
โอ้ยบอกล่วงหน้าเนี่ยนัดสาวบีบีบีให้หน่อยมากรุงเทพที
ผมไม่เอาครับพี่ไม่ไม่เอา
เหมือนพี่ฮันว่างหรือเปล่าใช่ไหม
วันที่ห้าเหมือนจะว่างกันเต็มเลยอ่ะ
ได้ไหม
ใช่ค่ะวันที่ห้าว่างทั้งแก๊งนะคะ
ก็ว่างนะ
อย่าเลยครับพี่ต๊อดเขาน่ากลัวครับพี่
โอ้
อย่าเจอพี่ต๊อดเลยครับ
อะไรน่ากลัวอะไรครับไม่กลัวนะ
เจอเขาเขาชอบพาเล่นหลอด
ไอตอนจับแกงที่พี่บอกว่าฝากรับน้องหน่อยได้ป่ะซอยซ่า
โอ้อ๋อมีคนจะจะรับให้แล้วครับ
โดนโดนส้นตีน
มีมีคนโดนไปแล้วเหรอ
หลานย่าเอาให้แล้วสเต็กเอาให้แล้ว
โอ้โหสเน็กเอาอีกแล้ว เล่นวันไหนครับ
บ้านได้แล้วเหรอพี่ต๊อด
เล่นเนี่ยครับกำลังจะเริ่ม
อืมอะไรเปียก
พี่พี่ออกจากบ้านได้แล้วเหรอ
ออกได้แล้วไปนี่นอนเกามาหลายครั้งแล้วก็เลยออกมา
ลูกไก่ในกำมือปล่อยพี่ได้เหรอ
เอ้าแล้วนอนแล้วนอนเกาปล่อยแล้วเหรอ
แล้วแล้วที่
ยินเบอร์อะไรยินยินยินเบอร์อะไรเดี๋ยวพี่ส่งอะไรดู
มีนะ
สี่สี่หนึ่งหนึ่งหก
ไม่พี่ตอนเพื่ออะไรทำไมต้อง
อะไรเหรอคะ
ทำไมต้องมาเรื่องนี้ผมถามจริง
ไม่แล้วเปียกมาแซะพี่ก่อนเพื่ออะไร
น้องหยินดูได้หรือเปล่า
น้องหยินดูได้ไหม
ไม่อยาก
อยากดูค่ะพี่ต๊อดอยากดูค่ะอยากดู
ขอเปียกเองนะ
ก็อยากดูเลย
อ่ะพี่ต๊อดน่ะ
เอ๊ะทำไมเปียกชอบรังแกพี่ต๊อดวะไม่เข้าใจ
จริงนะ
เออ
เบอร์อะไรนะเดี๋ยวส่งให้ดู
สี่
เอาแล้วแต่แล้วแต่ถ้าจะทำงี้เอาผมผมแล้วแต่เลยถ้าทำงี้
รูปอะไรเนี่ย
เฮ้ยกดกดทวิตหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งอะไรนะ
เอาแล้วแต่แล้วแต่ถ้าทำงี้แล้วแต่แล้วแต่ตัดเลยผมตัดเลยเอาดิ
อะไรก็ให้เขาดูไม่ได้หรอ
โอ้โห
จุ้ยอยู่ปะจุ้ย
เห็นยัง
ว่าไงครับ
เห็นแล้วค่ะจุด
ไม่แล้วหยินหยินเพื่อนหยิน
ฮัลโหลได้ยินผมไหม
อยากดูนี่นะอยากดู
ผมอยู่เลเวลบนครับว่าไงพี่ก๊อต
อยากดูหมกกระเทียมไหมปะ
พี่จะมี
อ่ะได้กูส่งเลยแหละกูส่งเลยแหละกูส่งเลยแหละมาว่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 าจะไม่แล้วนะกูเอาเลยแหละกูเอาเลยแหละ
โอเค
สวัสดีครับ
โอเคโอเคไม่ต้อง
เปียกสวัสดีค่ะ
เฮ้ยตอนค่ายทหารด้วยไปป่ะ
มีอะไรครับพี่
ด้วยรีซอร์เดอะสตรีม
รีซอร์มาเล่นด้วยเหรอครับ
อยู่สายสร้างไง
ได้ได้ครับพี่
เองวันที่สิบเนี่ย
พี่ชื่ออะไรพี่ชื่อเต็มพี่ชื่ออะไรนะ
เดี๋ยวผมจะเอาไอ้เปียงให้ดูอยู่ครับ
เยสเอาไงหลังรีว่างคู่หนึ่งพอดีนะมีเบบี้บีกับไดมอนเฮด
ไปครับ เอ ดี
อ๋อ
กลับไปรับซื้อ
อูไดมอนเฮดยิงเหรอ
ว่างหนึ่งนะ
พี่ต้าเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะพี่เนาะเราไป
อ๋อไปคน
นี่นี่
ดีกว่านะ
ซื้อดีกว่าแล้วก็เอาแคปไปทำพวกขายยาดีกว่าเนาะ
ใช่
ใช่
ส่งอะไรไม่ดูเนี่ย
ขายคู่คู่สี่พัน
เออให้เขาดูไปนิดเดียว
น้องหยินน้องหยินเห็นรูปปุ๊บไปเข้าห้องน้ำเลย
อ่ะเปียกเบอร์อะไรเดี๋ยวพี่ส่งให้ดู
หนูยังไม่
ยินดีแป๊บนึงนะ
พี่ต้า
เบอร์หนึ่งหกห้าศูนย์หนึ่งจะ
อย่าไปดูอย่า
ทำเพื่ออะไร
ไปดูเลยครับน่ากลัวน่ากลัว
นี่ผมทำทำเพื่ออะไรนี่ผมไม่เข้าใจเลยนะ
หนึ่งอะไรนะเปียก
หนึ่งหกห้าศูนย์พี่ทำเพื่ออะไร
กันไว้กันไว้เลยแหละเบอร์หนึ่งหกห้าศูนย์อะ
ไปดิ้งค่ายหาแล้วดิ้งไฟ
หนึ่งหกห้าศูนย์หนึ่ง
เอาเหรอ
อ่าได้ได้ยินยินยินเบอร์อะไรเพื่อนเดี๋ยวผมผม
เอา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 อันนี้ยังไม่ให้ให้เขาดูกูยังไม่ได้ให้เขาดูนะกูยังไม่ได้ให้เขาดูนะเอาแค่เปียกดูเอาถ้าเปียกส่งกูส่งเลยแหละกูมีสามรูปอ่ะ
มีรักล่มคมใน
เล่นวันนี้เลยเหรอ
รูปเมาด้วยรูปเมาด้วยเมาอ่ะ
มีเหมือนกันรูปเมาแล้วแก้ผ้ามีเหมือนกัน
มีมีมีเหมือนกันรูปเมาแล้วอ้วก
จบค่อยค่อยมาคุย
เอ้ย
เดี๋ยวมันคุยตอนรีไปได้ไปได้
เอ้ยพอคนเยอะไอเขา
โทษครับขอโทษครับ
โลครับสภาครับมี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 หมูกระเทียมขายไหมครับ
อ๋อได้
มีแต่หมูกระทะ
ได้มึงพูดเองนะน้องหยินเบอร์อะไรน้องหยิน
อย่าพี่ต๊อดอย่า
ไอ้ตอนพาเขาไปด้วยดิตอน
พี่ต๊อดอย่าไปพี่ต๊อดไปเถอะ
ไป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 หยินไป
แหมไปเลยนะไปเลยนะ
เปิดดู
มาครับ
อุ้ยนั่นนั่นนั่นรถข้างหลังค่ะรถข้างหลังค่ะพี่ต๊อดรถ
ได้ได้ครับได้ครับไป
ฮัลโหลขึ้นมาเลยค่ะ
พี่ต๊อดได้ส่งไหม
ไม่ได้ส่ง
ฮัลโหลกำลังขับรถไปค่ะเอาผ่าสีดำ
ไม่คือถ้าส่งผม
ซอยซ่านี่ใครเป็นหัวแก๊งกัน
บอกกันนะ
พี่ต๊อดแล้ว ฮัลโหลฮัลโหลข้างหลังค่ะพี่ต๊อดข้างหลัง
นี่เหรอ
เนี่ยค่ะ
ท่านท่านหญิงท่านหญิงกระเป๋าหนึ่งเก้าหกสี่จ้ะท่าน
บอกเลยนะคะ กระเป๋าอะไร กระเป๋าอะไรนะคะ
เจอกันค่ายทหารนะครับ
เอ้า
เดี๋ยวเขาไปด้วยกันเหรอ
อ๋อโอเคค่ะ เดี๋ยวใจหมดเลย
เปียก
ว่าอะไร
เดี๋ยวนี้อะไรเป็นอะไร
เยี่ยเบื่อว่ะ
เบื่ออะไร
ส่งคือสรุปคือส่งจริงหรือปะ
ไม่ได้ส่งจะไปส่งทำไมล่ะ ยี่
ส่งมาปะนึง
ปัญหาเยอะนะ
โลครับ ครับผม ไม่ไม่มีไม่มีหมวกกระเทียมขายครับ
อ่าได้ฮัลโหลหนูหนูอยากเห็นเห็นอะไรดีเด่นไหมหนูเบอร์อะไร
อย่าพี่ต๊อด
หนูเบอร์อะไร
พอแล้วพอแล้วอย่า
เบอร์อะไรหรอคะ
เบอร์โทรศัพท์อะครับ
ไม่หนูหนูพี่ชื่อเต็มพี่ชื่อนะขออีกทีนึง
พี่เปียกไงหมู
น่ะ พี่ต๊อด ผมบอกเขาว่าผมชื่อพี่เปียกไงหนูไม่คุ้นหูหน่อยเหรอเขาบอกพี่เปียกไงหมูเนี่ย
เออก็ชื่อเปียกหมูไง
แล้วแต่ ไม่มีแล้วแต่
เขาก็มีหมูไม่พอเขามีหนองมนด้วยนะเขาเขาตอนเขาหลับเขาชอบเอาหนองมนมากิน
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรคุณหนอนมนคะ
ไม่มีครับไม่มีหนูไม่มีครับ
หนูลองทักมาสิจ้าหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์พี่ให้ดูหนองมน
เฮ้ย
หนึ่งห้าศูนย์
พี่ต๊อดอะไรเนี่ย
หนูทักไปแล้วค่ะ
อย่าหนูเอ้า
เอาก็
พี่พี่บอกแม่แม่แม่วีนะแม่วีนะ หนูดื้อพี่บอกแม่วีนะ หนูดื้อพี่บอกแม่วีเลยแหละ
จ้าน้องฝน
หนูก็อย่าดื้อสิ
ไม่ดื้อเลยหนูแค่ทักพี่เขาไปเฉยๆ
หนูอย่าทักหนูอย่าทักมันไม่ดีมันเป็นรูปไม่ดีครับ
หนูก็แค่อยากรู้อยากเห็น
เออเขาอยากรู้อยากเห็น
ไม่หนู
เราเป็นเด็กอยู่เราต้องเรียนรู้
ไม่หนูเป็นเด็กอยู่หนูมันไม่ควรดูครับรอโตก่อน
ก็ให้เด็กเขาดูไปหนองมนนี้ หนองมน หนองมนแคน
เฮ้ย ตั้งแต่นั้นพี่ตอนได้เป็นอย่างเงี้ย
นี่เขาตีกันเหรอคะ
ใช่ครับ
ใครกับใครอ่ะ
อ่าหนองมนกับ กับไอ้อ้วกมหัศจรรย์
อย่าพี่ตอนเฮ้ยเฮ้ยผมลงรถแล้วนะให้เป็นอย่างเงี้ย
ขอโทษ หนูเคยดูหนองมนไหม
หนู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 ครับหนู หนู
ฮะ
หนูหนูหนู หนูเคยดูไททันปะ
เปียกพอเปียกเปียกเอามึงเดิมพันกับกูไหมว่าใครชนะ
ได้
เขาอยู่ตรงโน้น
โซซ่าโซซ่าชนะ
ลี่ลี่
ซอยซ่ากับใครเหรอ คะ
อย่ามาอย่ามา
หลานย่าครับ หลานย่าครับหลานย่าลี่ครับ
หลานย่าอีกแล้ว
เฮ้ยโซซ่าชนะว่ะโซซ่าโซซ่าชนะ
อันไหนคือโซซ่าเหรอคะ
เนี่ยครับ
สีอะไรคะ
เอ้ยโซซ่าเดี๋ยวแล้วครับดูครับอุ้ยเหมือนเหมือนเหมือนลี่จะมานะเหมือนลี่จะมานะเหมือนลี่จะมานะ
ไหนลี่ลี่ไหนโดลี่ไหน
เนี่ยครับลี่สุดสุดแดงไอ้สุดชมพู
ไอ้เปียกเขาเล่นกันหมดแล้วนะมึงยังไม่เล่นสักแก๊งเลยนะ
เกี่ยวอะไรกับผมเล่นไปแล้ว
ไอ้นี่หมอหมาหมอจัดดองของไว้นี่ว่า สายหมก
แล้วผมเล่นไปแล้ว
อ่าลี่กับลี่ตีกันครับคือเขาแบ่งคือเขาแบ่งสีกันไม่ได้แล้วทีเนี้ยก็ประมาณ
น้องก็ถามดีๆพี่ก็ต้องตอบดีๆ
ก็บอกแล้วนี่ไงเขาแบ่งสีกันไม่ได้คนหนึ่งก็จะใช้สีชมพูอีกคนหนึ่งก็จะใช้สีชมพูเหมือนกัน
พี่ต๊อดคะคุณนโมเขาบอกว่าให้มาถามพี่ต๊อดนะคะ
นอกจากมีพัน
ผมได้หมดเลยแล้วแต่นโมครับ
ก็มีส
ผมได้หมดเลย
แม่แหม่มด้วย
พี่พี่นโมสวัสดี
นะครับ
พี่นโม
มันคุณนโมนโมมานั่งเอาผ่านไหมครับมานั่งด้วยกันไหมครับว่างสิ
เอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยเอาเลยครับ
มานั่งด้วยกันดีกว่าครับ
เอาเลยครับเอาเลย
เฮ้ยเหมือนโซซ่าจะมาว่ะโซซ่าเหมือนรอบจะมาว่ะ
แล้วแต่หมดเลยได้แล้วแต่นโมเลยครับพี่ได้หมดเลย
ไม่เป็นไรครับ
แล้ว
ครับพี่
ไม่เป็นไร
เออเปียกชอบหักหน้านะครับคุณนโมระวังนะ
หมายถึงว่าเห็นเศร้าๆเป็นไร
อ๋อพี่ตั้มเขาเนี่ยครับพี่ตั้มเขาตัดห่างไปวัดผมแล้วครับ
หยินรับไฟไหม
เขาจะมาติดจ้างผมด้วยพี่
รับไฟไหม
เขาเล่นโป๊กเกอร์อยู่แล้วผมเชียร์เขาอะ
ทันเหรอคะพี่ต๊อด
รับไฟไหมครับ
พี่ต๊อดพี่
สูตรแก๊งอะไรคะ
นัดเชงครับพี่หัวแกนัดเชงครับ
นัดหลุดนะครับเรารู้จักไหม
เนี่ยบอกคนหักหน้าตัวเองก็หักหน้านะ
ขอโทษ
พี่พี่นโมจะพาผมไปไหนเนี่ย
แล้วสรุปเรื่องตี
น่าน่าจะเล่นแหละครับเขาน่าจะเล่นแหละครับ
โอเคค่ะเพราะว่าต้องจองคิววันที่แปด
ได้ครับได้ได้ได้ครับ
เอส เอ็ม ดี สะดวกสักประมาณทุ่มหนึ่งไหมคะพี่ต๊อดหรือว่า
ได้ได้ครับทุ่มหนึ่งสองทุ่มได้ไหมสองทุ่มได้ไหม
สองทุ่มเหรอคะได้ค่ะ
เพราะว่ามันติดคิวอ่ะใช่
เป็นสองทุ่มห้าไฟใช่ไหมคะพี่ต๊อด
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
โอเคค่ะ
หยินจะเอายี่สิบห้าหรือสามสิบ
พี่นุ่งหนูทำไมคะ
จริงๆสามสิบยี่สิบห้าหรือว่าจะเป็น
สามสิบก็ได้ครับสามสิบก็ได้คนอื่นเขาจะได้เล่นอ่าใช่ครับใช่ใช่
ขอบคุณค่ะพี่ต๊อด
ได้ครับ
พี่วิวเขาหนีเลย
ถ้าเครื่องโกนหมอยไข่กูมิ่งเข้าสปอนช่องแม่แหม่มพี่มาลีจะให้แม่รับไหมครับ
พื้นที่หน่อยครับ
ครับครับได้ครับอะไรเครื่องกลไข่อะไรมึง
พี่ต๊อดพี่ต๊อด
ตามีเดล
พี่ต๊อดไปพี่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 เอาเอาพี่นโมมาเอาผัดดิ
มามามาเนี่ยมาพี่คุณนโมครับมาครับว่างนะครับว่างว่างว่างสี่
พี่นโมขึ้นมาคันนี้ด้วยพี่นโม
คันมานี่ก็คันมานี่ก็
ไม่ผมอยากเปิดใจคุยผมอยากมาสี่ปล่อยเลยพี่พี่มา
มาสี่พอครับพอพอพอครับพอ
พอครับขึ้นมาเลยมาว่างสี่พอดีเลย
มาครับมา
เป็นไรวะช่วงนี้ช่วงช่วงนี้เป็นไรวะ
เออ
เขาน่าจะเป็น introvert หรือเปล่า
โหหลูโซซ่ารอบมาจัด โซซ่ารอบรอบมาจัดเลยครับ
โซซ่าหรือโซซ่าโซเซ
ซอยซอยซ่า เปียกซอยซ่า
อ๋อซอยซ่า แล้วเราต้าครับเอ้ย
น่าแหลมนะมันบอกอะไรไอ้ต้าล่ะ
ไม่ไม่
ดูมันพูดดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้านี่นะครับพี่ไม่ใช่ต้านี่นะครับพี่ชาย
ต้าไหนอ่ะ
เออ
น้องน้องในแก๊งผมครับ
นั้นมันพูดให้พี่อินอ่ะ
ไม่ผม
มันมีรู้สึกมันมีเรียกปรับด้วยนะไอไอไอ้น็อตเชงเนี่ย
เออจริงนะพี่นะจริงนะ
airdrop mini แทงก่อนเล่นก่อนเวลามา
อ้าวจริงนะจริงนะ
ไม่ไม่ปกติครับพี่มันปกติเลยครับเพราะว่า
จริงต้องปรับต้องปรับนะครับไม่ไม่ปรับโดนในนี่นะพี่
เปิดเล่นเล่นคุยกันนะครับพี่เนี่ยครับแต่เสียงได้ผมไม่เคยเห็นไม้ดับเลยนะครับพี่แต่ผมพวกผมเล่น
ขอลดลูกนะ
เฮ้ยมันไม่ปิดแล้วแล้วมันถูกแล้ว
เมื่อกี้ใครชนะครับหลานย่าเหรอครับ
ไม่ครับมันมันมันชุบขึ้นมาใหม่แล้วก็ refight ใหม่ยังไม่มีผลตอนนี้คือ fight แรกอยู่เลย
แล้วเสียไม่ได้
มาไล่มาไล่มาไล่อย่างโง่เลยอย่างโง่เลยมาไล่กู
เฮ้ยมันไปด่าเปียกงั้นอ่ะน้อง
เออไปด่าเปียกได้ไงอ่ะ
อ๋ออ๋อพี่
ก็อยู่ดีเว้ย
เสียไม่ได้มีแพ้เล่นกับแก๊งไหนป่ะครับ
มีครับ
วันที่สิบนี่ไงการสีชมพูนี่ไง
ไม่มีใครเล่นกับคุณเลยเหรอครับ
อ๋อผมไม่รู้
แล้วก็เดี๋ยวมีกับเบบี้บีต่อนี่
ไม่ใช่ครับใช่ครับผมผมเล่นมาอีกสองแก๊งครับแต่น็อตเชงไม่มีใครเล่นด้วยเลยนะครับเนี่ย
ว่าว่าจะขายเกาะครับเกาะมีสี่พันห้าพันตัว
อันนี้เขาไม่เล่นด้วยหรือว่าไม่มีเล่นเองครับ อันนี้เขาไม่เล่นด้วยหรือว่าไม่มีเรื่องเล่นครับเนี่ย
ถ้าถ้าแพ้ก็ตามนั้นนะครับผมก็จะทำเติมอ่ะ
โอเคครับพอมีอีกบทพอหมดอีกแบบ
เออมันน็อตเชงไม่ค่อยออกมาเล่นเลยยังไม่ผ่านประเมินเลยนะน็อตเชง
แต่ผมตีไปแล้วแก๊งหนึ่งไงพี่
ซุยครับซุย
แก๊งหนึ่งแก๊งหนึ่งตอนว่าแก๊งตีแก๊งหนึ่ง
อ๋อซุยครับซุย
ตอนกี่แก๊งละ
สามครับพี่
สามแก๊งแล้วชนะแก๊งไหนบ้าง
ชนะหนึ่งแพ้สองครับ
โอเคสวยโทษเนี่ยผมมีแผนจะเล่นกับแก๊งเนี่ยครับพี่
แก๊งไหนครับ
แก๊งไอ้เนี่ยครับ
หืม
มาหลังสแตนมาหลังสแตน
โอ้โห
อ่าได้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 ถอยหน่อยถอยหน่อย
ถอยได้ถอยได้เราอะ
เดี๋ยวรบกวนอ่าเดี๋ยวรบกวนขยับให้ผมหน่อยนะครับ
เป็นเป็นใครมาสั่งครับ
ฮะไอ้ชิเปียก
อะไรผมเปิดปิเปอร์
ให้ผมหน่อยนะ
เปิดปิเปอร์
กู
กลัวกลัวจัด
ไม่ใช่มันไม่ควรพูดกูขยับมาตรงนี้เลยได้ปะ
พี่พี่ตอดไปเดี๋ยวมาโดนปราบเฮ้ยเดี๋ยวมาโดนปราบเฮ้ย
ถอยหลังดิถอยหลังดินั่งหลังดิเอ้า ใครอยู่กับกูอะน้องเอ้า เป็นไรไหมขอโทษน้อง
ไม่ครับไม่เป็นไรพี่สลบนิดหน่อยครับ
ง่วงเนี่ย
พี่ตาเรียกพี่อ่ะไปกินนะ พี่ตาเรียกอ่ะ
อุ้มไม่ได้นะอุ้มไม่ได้นะ
อุ้มได้อุ้มได้นะ
ไม่รู้มันขึ้นอุ้ม
ชุบดิชุบดิ
กดอุ้มไม่ได้เป็นไรไม่รู้
แต่ชาติมันเกินคนมันเยอะตรงเนี้ยชุบดิ
กดอุ้มผิดไปอุ้มขี่หลัง ไม่ต้องหรอกนอนนี่แหละมึงอ่ะดีละ
อะไรพี่ตอดเอ้าเพื่ออะไรเนี่ยมันปวดหัวเว้ย เฮ้ยอุ้ย
ไหนไหนไหน มึงอุ้ยอะไร
หนูขอโทษอีแย่มอมอมอ
สาวสาวเฮ้ยสาวสาวเห็นไหมนะ
แม่จ๋าหนูขอโทษอี
เขาไม่ยินอ่ะ
เยี่ยมไหนครับ
ชุบก่อนเฮ้ย
เดี๋ยวมึงหายไปจากกูอีก ขึ้นมาหนู
ไม่
โทษโทษขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ครับชุบหน่อยครับ
พี่ตอทิ้งพวกหนู
ไม่ได้ทิ้งไอ้ก็ไอ้เปียกมันบอกมันตายตรงนี้ตรงนั้นนะพี่ก็ต้องมาเนี่ยมันเป็นภาระเนี่ย
เอาหน้าอีกแล้วเด่นอีกแล้ว
ฮัลโหลพี่ชาย
เด่นตลอด
ฮัลโหลพี่มิลลี่เหรอ
คุยกับใครอ่ะหนูคุยกับใครอ่ะ
พี่ชายค่ะพี่ต๊อดที่เออเขาอยู่แก๊งซอยซ่าค่ะพี่ต๊อด
อ๋อ
ฮัลโหลพี่พี่เคย
มีซอยซ่าแล้วจะมีซอยสี่ไหมเนี่ย
ฮะ
เฮ้ย
เอามีสายสี่ก็ต้องมีซอยห้าไง
เฮ้ย
พี่พี่พี่ซิกพี่ต๊อดฝากถามว่าจะมีซอยสี่ไหม
ซอยที่ครับไม่ใช่ซอยสี่ซอยที่
เฮ้ย อะไรของแก
ฮัลโหลสู้ๆนะพี่ชาย
อะไรของแกเดี๋ยว
ข้างๆเนี่ย
เดี๋ยวนี้เปียกเปียกเข้ากรุงเทพวันเดียวมีค่ามีเองมีนายเนาะ
โอเค
โอ้ย แกคนกรุงนี่ว่า
เอา
หลานย่ากับแกงเป็นไงบ้างอ่ะกูแทงหลานย่าไป
อิน
ย่าโดน
พี่เปียกเข้ากรุงเข้ากรุงวันเดียวเขามีศัพท์ใหม่เลยค่าเองอะไรอย่างเงี้ย เขาเป็นคนกรุงเลยอ่ะ ใช่
จริงจริงจริงครับจริงครับเพื่อน
เห็นไหมล่ะ
นาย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 
เขาขับรถหนีอ่ะเรากำลังจะให้แล้วเขาขับรถหนีอ่ะคุณพี่วิน
นายช่วยผมดีนาย
เขาขับรถหนีหยินทำไมอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวไป
หนึ่งเก้าหกสี่ไงให้ไม่ทันอ่ะเขาขับรถหนีไปก่อน
เขาอยู่ไหนอ่ะ
เอสเซมีไม้บ้ามานะ
ถามว่าเอา แป๊บนึงค่ะเขาตัดสายไปแล้ว
โทรใหม่ก็ได้ เปียกตั้งแต่เองไปกรุงเทพวันเดียวนี่แบบสับเองเปลี่ยนเลยนะ เองไปเจอเพื่อนแนวไหนมาเนี่ย
อยู่ไหนคะอยู่ไหนพี่ต๊อดถาม
เออจริงๆนะมัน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 ไปวันเดียวมันเปลี่ยนสับนามเลยนะ
แลนตรงข้ามกับแลนนะโอเคค่ะโอเค กำลังไปค่ะกำลังไป
แลนไหนแลนตรงข้ามกับแลนมาร์
แลนตรงข้ามกับแลนมาร์คน่าจะแลน
มีด้วยเหรอ
แลนเขาเรียกว่าแลนอะไรนะเปียก
แลนแลนชิงช้าสวรรค์เพื่อน
ไปเรื่อยนะ เองเปียกแก๊งเองไหวกับยี่สิบเอ็ดป่ะตอนเนี้ย
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
โอ้ยไอ้เมื่อกี้มันติดซอกมันสะดุ้งเลย
ปวดหัวว่าพับจอก่อนนะ
ปวดหัวอีกแล้ว
ไม่พี่พี่ไม่ชุบพี่ไม่ชุบผม
เดี๋ยวชู
ไม่แล้วเปียกจะเมินพี่ต๊อดแบบนี้ได้ไงไม่ถูกนะเว้ยเปียกรู้ปะ
เขาก็ตั้งแต่เขาไปกรุงเทพเขามีศัพท์ใหม่แล้วเขามีเพื่อนแบบคนกรุงไงลายล้นอย่างเงี้ยพูดค่าเองอะไรอย่างเงี้ย
เปียกทำไมทำงี้วะเพื่อน
ฮัลโหล
พี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูช่วยพี่เลยอะค่ะ
โอ้ขอบคุณมากหนูขอบคุณจริงๆเลย
พี่ต๊อดคะไม่ต้องไปแล้วค่ะเขาขับรถหนีไปแล้วค่ะ
ขอบคุณครับนะหนูขอบคุณครับหนู
เปียกเปียกดมกลิ่นยางดิอยู่ไหน
เอ่ออยู่นี่อยู่แลนน้ำเงิน
โอเค
นะความสามารถพิเศษเหรอคะ
ใช่ครับเปียกเขามีครับ
พูดไปเรื่อยนะไม่มีนะพูดไปเรื่อยนะไม่มีนะ
<laughs> มีดมด้วยเหมือนหมาเลย